สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกันในช่อง Infinity วันนี้เราจะพาไปดูว่า ใน1วัน ที่ผมเล่น ทำอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ก็ ไป โอเคครับ พอเราเข้ามาหน้าเกมเราก็ ไม่ต้องทำอะไร ไปเลยครับไปฟาร์มหิน ฟาร์มไม้เหมือนเดิมเหมือนทุกวัน โอเคตอนนี้ผมมีอยู่5เหรียญก็เข้าได้5ครั้ง โอเคเราไปดูว่าผม พอเข้ามาในป่าก็เหมือนเดิม ป่าเราจะเข้าแต่ป่าสนนะครับตอนนี้เพราะว่าป่าดอกไม้ มันไม่ drop กล่องแล้วเราก็จะมาหาแต่กล่องเขียวที่ป่าสนที่นี่ ก็เหมือนเดิมครับก็ต้องมาดูที่ต้นไม้ต้นนี้เช่นเคย ไม่มีกล่อง ไม่มีแล้วก็ไปดูอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้เราจะเน้นตัดไม้นะครับ เพราะว่าผมมีเซต ตีไม้อยู่ แล้วก็ตัดแต่ต้นไม้มีแอปเปิลแล้วก็เก็บไป เพิ่ม energy ได้ตรงนี้กล่องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่มีก็ แล้วไปแล้วก็ตัดแต่ต้นไม้ไป นี่แหละครับแค่นี้เลยจริงๆเราเข้าป่าแล้วก็แค่มาดู2จุดตรงนี้กับตรงนั้น แค่นี้แล้วก็ตัดแต่ต้นไม้หรือตัดทุบหินไปด้วยก็ได้แต่อันนี้ผม มีเซต อ้าวมันเปิดดูไม่ได้ ผมใส่ นี้มาตีไม้มาแล้วก็ฟาร์มจากไม้โอเค ก็ แค่นี้1วันทำแค่นี้3 ID โอเคเดี๋ยวเราจะไปอย่างไวๆเดี๋ยวเราไปถึงตอนแรกเมล็ดกันเลยทีเดียว ก็โอเคครับพอเวลาเรา ฟาร์มเหรียญตรงนี้หมดปุ๊บ เราก็ไปทำการแลกเมล็ดพันธุ์ นะครับ ที่เราฟาร์มทั้ง5เหรียญเมื่อกี้หมดแล้วเราก็เดินมาหาลุงแจ็คเหมือนเดิมเพื่อทำการแลกเมล็ดพันธุ์ โอเคนี่ก็ ผมจะปลูก กระหล่ำ นะครับ สมมติปลูกมะเขือเทศเป็นหลัก แต่ก็ถ้ามีหินด้วยก็จะแลกกระหล่ำไปด้วย ถ้ากดเต็มหมดแล้วกด confirm แล้วก็รอไก่หมุนเหมือนเช่นเคย ก็แค่นี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้วใน1วัน ก็แค่นี้ อันนี้ผมปลูกไว้เมื่อคืน ก็เดี๋ยวรอเก็บเกี่ยวพรุ่งนี้ ไอคลิปล่าสุดผม ถอนเงินในวันที่ 24 ใช่ไหมตอนนี้ผ่านมา 5 วัน ผมจะพาไปดูว่า ตอนนี้มูลค่าโดยรวมในกระเป๋าของเกมผมมันเท่าไหร่ ก็เข้าไปที่เว็บนี้นะครับ แล้วก็ connect กระเป๋านี่ ก็จะมีเงินมูลค่าสุทธิ โดยรวมก็ 92 บาท ประมาณนั้นก็ผ่านมากี่วัน 5 วัน ประมาณนั้น นะครับ อันนี้ผมก็รอเก็บพรุ่งนี้ อีก 26 ชั่วโมง นะครับนี่ผมปลูกมะเขือเทศไว้ 289 ครับประมาณ แล้วก็มีแครอท โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ คือ 1 วัน แล้วก็ทำแค่นี้ก็แค่เข้าป่าไปฟันต้นไม้ฟันหิน ก็มาแลกเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้ว 1 วัน ของเรา ก็ถ้าพรุ่งนี้ก็จะมีพิเศษหน่อย เพราะผมก็ต้องแลกเสร็จผมก็ต้องมาเก็บมาปลูก แล้วก็ขายเหรียญ ขายเป็นเหรียญลูมี่ออกมา ของในตัวพวกนี้มีราคาหมดนะฮะเนี่ยพวกแอปเปิลพวกอะไรเงี้ย สามารถขายได้หมด เรา จะมีใน Facebook Fanpage นะใน Facebook กลุ่มในเกม Morning Moon village เขาจะมีคนตั้งรับซื้ออยู่ ก็เราก็ส่งของให้เขา เขาจะโอนมาให้เลย แต่ลูกนึงก็ไม่กี่บาทหรอกครับ นิดหน่อย ประมาณนั้นเห็ดอันนี้ก็อันละบาท50อะไรอย่างเงี้ย คนก็มีคนรับซื้ออยู่เนี่ยคือขายได้หมด นะครับ แล้วก็ของ อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยเนี่ยถุงมืออะไรเงี้ย ก็ขายได้หมด ขายได้ทุกอย่างเลย ก็ แต่ก็ถ้าขายผ่านทาง Facebook ก็มีเสี่ยงนิดนึงว่าส่งของไปแล้วเขาจะโอนเงินให้เราหรือเปล่าแต่ก็ต้องก็จะใครจะขายก็ต้องดู เครดิตดีๆหน่อยแล้วกันอะไรนะครับ ไอ้กลุ่มนั้นผมก็ไม่ พาเข้าไปดูแล้วกันก็แค่พิมพ์ว่า Morning Moon Village กลุ่มซื้อขายก็ขึ้นเต็มไปหมดมีคน ประกาศรับซื้ออยู่เยอะแยะ ก็ประมาณนี้แล้วมีอีกเว็บหนึ่งMegaland เว็บนี้ นี่ พวกนี้ นี่คือของในตัวเราไปดู ว่าในเกม Morning Moon Village ดูว่าอะไรมันราคาเท่าไหร่ก็ขาย ถ้าเรากลัวขายผ่านคนใช่ไหมเพราะไม่นั้นเราก็มาขายในนี้ก็ได้เราก็จะได้เป็นเงินลูมี่อย่างถุงมือที่ผมมีอยู่แค่นี้ไงขายกันอยู่ 0.2 ลูมี่ก็ประมาณ6 บาท ขวานที่ผมมีเนี่ยก็3 บาทอะไรประมาณนั้น กล้วย โอ้กล้วยราคาตั้ง10 บาทเลยละตอนนี้ แต่ว่าไปอันนี้เราไม่สามารถไม่ชัวร์ถ้าอยากรู้จริงเราก็ต้องพิมพ์ banana banana ปึ๊บ แล้วก็เลือกเหรียญให้เป็นลูมี่ แล้วก็ low to high price low to high แล้วก็ทีนี้เราก็จะรู้ราคาต่ำสุดแล้วที่คนเขาขายกันกี่บาท กล้วยนี่ราคาต่ำสุดผลละ3 บาท 3 บาทเลยนะ ราคาต่ำสุดก็ขายกัน3 บาทเลยนะกล้วยถ้าดูตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่กล้วย ผมมีอยู่26 3คูณ26 70 กว่าบาทแล้วนะ นี่70 กว่าบาทเลยนะกล้วยเนี่ย คือเราแค่เข้าป่าไปเก็บฟรีๆเนี่ย70 บาทเลยนะที่ตัวครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรก็คือมาเล่นให้ดูว่าเนี่ย1 วันผมทำแค่เนี้ยเข้าป่าไปตัดต้นไม้ทุบหินแล้วก็มาแลกเป็นเมล็ดพันธุ์ ที่เก็บไว้รอปลูกวันพรุ่งนี้ ก็แค่นั้น งั้นก็ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ แล้ววันนี้ สวัสดีครับ